ไอ้นาติดหินอ่ะพี่ตัดออกด้วย
เสียงมันเข้าแล้วเสียงมันเข้าแล้ว
แล้วก็ โอ้โห แล้วก็
มันทึกเลยเพิ่นว่าเพิ่นว่าถือแต่โดนแล้ว
ลืมบันทึก ข้าวก่อนค่อยตาย เอา กินหมดนะข้าวเนี่ย
ตามเพลงที่เปิดเนี่ยหล่อแน่นาย
ใจสั่งมา
เพิ่มเท่าไหนเพิ่มเท่าไหน
เนี่ย
นะ
มุนนาเนี่ย ฝากไว้ใช้ด้วย
เสียทั้งคน เสียกันทั้งคนเสียทั้งคน
ใช้
อ่าซีเกตทั้งหมดอยู่นี่ก็ซีเกต
เสียทั้งคน
คนไทยก็ซีเกต
อ่าเสียทั้งคู่อ่า แจ๋วเลย
โอเค
เริ่มเริ่มเยอะ นี่เลยอย่างงี้เนี่ย
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
อย่าบอกกับใคร ให้เขาเข้าใจสักที รักที่คุณมี รักษาให้ดีก่อนสาย รัก รักษา
เราก็ยังเฝ้ารอคู่คลอเคล้าเคียง คอยร่วมเรียง เสียงเพลงกล่อม คำพร่ำบอกสัญญา จะอดทน ก็เป็นได้แค่คนคนหนึ่ง
โอ้ไกลเกิน
เอา
ไกลเกิน ไกลเกิน
มีอะไรก็คุยดิ
ไกลเกินไล่สดเหรอ
เฮ้ยคุยไว้ใช่เลยมีอะไรก็คุย
เออ มันไม่ดูหรอก มันไม่ได้ดูหรอก
เดี๋ยวจะส่งไปให้มันดู
มันไปนี้นอนแล้ว
เวลา เวลาไปหาก็ไม่เจอ
มันนอนแล้วป่านนี้ บอกกินเบียร์นี่
นี่ตัวเราคงคลา
โอเค
ยดัง
แค่นี้แหละ
จนสิ้นใจยังไม่ได้
ซื้อมาก็ไม่เคยจะกินแต่เพิ่มกินนะ
ไอ้นาติดหินอ่ะพี่ตัดออกด้วย
เสียงมันเข้าแล้วเสียงมันเข้าแล้ว
โอ้โห แล้วก็โอ้
อ้าว
เห็นไหมครับ เนี่ยนี่
หนึ่งสองสาม
นี่เป็นพยานนะ
บันทึกวิดีโอนะครับผม
คือ
ก็เป็นเราและนายเสมอ
บุญนาอวตาร
ครับผม
เพลงเสือ
คนบ้านเดียวกัน
นั้นอยู่พูด เราเหนื่อยเราโต
อ้าวจัดไปเดี๋ยวเอาดิดังดิ
เออ เออ อืม
เอาดิ
โอเค
ครับผม
จิว
very good
ครับเหมือนเดิมคนนี้เหมือนเดิม
ฟังเพลงเสือแต่พูด
คนนี้เหมือนเดิม
เราเหนื่อย
เยี่ยม ครับผม
เริ่มบันทึกเลยเพิ่นว่าเพิ่นว่าถือแต่โดนแล้ว
ลืมบันทึก จิวลืมบันทึก
เพิ่งจะเลิกบันทึก
เพิ่งจะเริ่มเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ผมผมตัดคลิปได้ตามเพลงที่เปิดนี่หล่อแน่นอน
ใจสั่งมา
เพิ่มคนไหนเพิ่มคนไหน
เนี่ย
นะ
บุญนาเนี่ย
อืม
คนนี้
เราทำงานร่วมงานมากินด้วยกันหลายคนเอ่อหลายปีแล้ว
จากวันนั้นถึงวันนี้เกือบยี่สิบปีแล้วหรือไม่
อืม
ไม่เคยลืมเลย
ถึง
ถึง
ไม่เคยลืม
ถึงยี่สิบปีไม่เคยลืม
ไม่มีวันลืม ไอ้นาติดหินอ่ะพี่ตัดออกด้วย
เสียงมันเข้าแล้วเสียงมันเข้าแล้ว
โอ้โห แล้วก็โอ้
อ้าว
ครับ
อ่า
เห็นไหมครับ เนี่ยนี่
หนึ่งสองสาม
นี่เป็นพยานนะ
บันทึกวิดีโอ